สนับสนุนโดย The Power มอบความสุขทีวีเก่าแลกทีวีใหม่ที่ Home Pro ทุกสาขา
เรื่องข่มขืนนะครับคุณผู้ชายอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใกล้ตัวนะครับเพราะว่าทุกๆครอบครัวก็จะมีสุภาพสตรีรวมอยู่ด้วยเรื่องนี้ถ้าหากไม่ได้นึกถึงหัวอกผู้หญิงแล้วเนี่ยเชื่อว่าอาจจะทำให้ปัญหานี้ลดน้อยลงไปได้ไม่ได้มากเลยครับ
ค่ะแล้วก็ที่อินเดียอย่างเมื่อสักครู่ที่มีการรายงานกันไปเนี่ยนะคะ800 คดีภายใน 2 เดือนเท่านั้นนะคะทั่วโลก
2 เดือนเหรอ
ภายใน 2 เดือนมกรา
800 กุมภา
กุมภานะคะ800 คดีด้วยกันถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขกันอย่างจริงจังไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ปัญหาเรื่องการข่มขืนเป็นอาชญากรรมที่ปรากฏขึ้นบ่อยครั้งตามสื่อต่างๆและเป็นปัญหาที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากแต่สถิติเกี่ยวกับการข่มขืนทั่วโลกกลับแสดงให้เห็นว่าแม้ปัญหานี้จะได้รับความสนใจแต่ไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจัง แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนามากที่สุดประเทศหนึ่งแต่สถิติการเกิดอาชญากรรมทางเพศในสหรัฐอเมริกากลับสูงที่สุดในโลกโดย1 ใน 6 ของผู้หญิงอเมริกันตกเป็นเหยื่อความรุนแรงทางเพศในขณะที่1 ใน 4 ของนักศึกษาหญิงระบุว่าเคยถูกหรือเกือบถูกข่มขืนมาตั้งแต่อายุ 14 ส่วนอันดับ 2 ตกเป็นของอินเดียประเทศที่ผู้หญิงไม่สามารถเดินตอนกลางคืนได้อย่างปลอดภัยแม้จะเป็นการขึ้นรถโดยสารสาธารณะในเวลา 3 ทุ่มก็ตาม อันดับที่ 3 เป็นของแอฟริกาใต้ที่ซึ่งมีผู้หญิงตกเป็นเหยื่อข่มขืน 50,000 คนทุกปีในขณะที่อันดับ 4 คือเม็กซิโกและอันดับ 5 คือแคนาดา บ่อยครั้งที่ความรุนแรงทางเพศเกิดจากบุคคลใกล้ตัวของเหยื่อจากสถิติการข่มขืนทั่วโลกพบว่า 23% ของผู้ข่มขืนเป็นคนรักหรืออดีตคนรักของเหยื่อในขณะที่ 3% เป็นคนในครอบครัวและอีก 38% เป็นเพื่อนหรือคนรู้จักที่น่าสังเกตคือมีเพียง 31% ของผู้ก่อเหตุเท่านั้นที่ไม่เคยรู้จักกับเหยื่อมาก่อนแต่ตัวเลขดังกล่าวไม่น่าตกใจเท่ากับสถิติของผู้ที่ได้รับโทษจากการก่อเหตุข่มขืนเพราะมีผู้ข่มขืนเพียง 6% เท่านั้นที่ต้องโทษจำคุกซึ่งหมายความว่ามีผู้ก่อเหตุข่มขืนอีกจำนวนมากที่ยังคงลอยนวล สาเหตุสำคัญที่ผู้ก่อเหตุข่มขืนจำนวนมากไม่ได้รับโทษคือการที่เหยื่อข่มขืนไม่ได้เข้าแจ้งความเนื่องจากเกิดความอับอายจากสถิติพบว่ามีเหยื่อข่มขืนเข้าแจ้งความเพียง 15% ในขณะที่มีผู้เกือบถูกข่มขืนเข้าแจ้งความเพียง 12% ตัวเลขดังกล่าวคงทำให้หลายคนฉุกคิดเพราะเหตุใดเหยื่อข่มขืนอีกกว่า 80% ถึงไม่เข้าแจ้งความเพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีคงต้องย้อนกลับมาถามว่าควรโทษระบบยุติธรรมที่ไร้ประสิทธิภาพหรือโทษสังคมที่มองว่าเหยื่อข่มขืนหมดโอกาสที่จะใช้ชีวิตเฉกเช่นคนปกติได้ สถานที่ที่เหยื่อถูกข่มขืนเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งประการที่นำมาใช้ในการพิจารณาคดี ทั้งนี้สถานที่ที่เกิดเหตุการข่มขืนมากที่สุด คือบ้านของผู้ก่อเหตุ คิดเป็น 3.9% ของคดีข่มขืนที่เกิดขึ้น อีก 26.6% ของการข่มขืนเกิดขึ้นภายในห้องพักของเหยื่อ ขณะที่ 10.1% เกิดขึ้นในที่พักที่ผู้ก่อเหตุและเหยื่ออาศัยอยู่ด้วยกัน ส่วนเหตุข่มขืนที่เกิดขึ้นในที่สาธารณะคิดเป็น 20% ของเหตุข่มขืนทั้งหมด เป็นที่น่าสังเกตว่าคดีข่มขืนส่วนใหญ่เกิดขึ้นภายในสถานที่ส่วนบุคคล ซึ่งเป็นที่ที่เหยื่อร้องขอความช่วยเหลือได้ยาก การข่มขืนเป็นการกระทำความรุนแรงทางเพศ ที่นอกจากจะสร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายแล้ว ยังสร้างบาดแผลให้กับจิตใจของเหยื่ออีกด้วย เหยื่อข่มขืนมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนปกติถึง 3 เท่า อีกทั้งยังเกิดโอกาสภาวะความเครียดจากเหตุการณ์ร้ายแรงได้มากถึง 6 เท่า และมีความเป็นไปได้ที่เหยื่อคิดจะฆ่าตัวตายมากกว่าคนปกติถึง 4 เท่า อย่างไรก็ตามความคิดที่ว่าผู้ชายถูกข่มขืนไม่ได้นั้นเป็นความเชื่อที่เข้าใจผิดกันมาตลอด ผู้ชายสามารถข่มขืนผู้ชายด้วยกัน หรือแม้แต่ผู้หญิงก็สามารถข่มขืนผู้ชายได้ ซึ่งเหยื่อข่มขืนผู้ชายนั้นมีอยู่ทั่วโลก โดย1ใน 33 ของผู้ชายอเมริกัน เคยมีประสบการณ์ถูกข่มขืน หรือเกือบถูกข่มขืน และแม้จะมีผู้ชายถูกข่มขืนอยู่เป็นจำนวนมาก แต่รายงานการข่มขืนเพศเดียวกันระหว่างชายและชาย มีไม่ถึง 10% ของการเกิดเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ทั้งนี้อาจเป็นเพราะกฎหมายบางประเทศไม่ครอบคลุมการข่มขืนผู้ชาย อย่างเช่นที่ประเทศอินเดียที่กฎหมายระบุไว้ว่า การข่มขืนเป็นการกระทำที่ผู้ชายทำต่อผู้หญิงเท่านั้น ส่วนสถิติที่น่าเศร้าที่สุดคือสถิติการล่วงละเมิดทางเพศเด็กที่ระบุว่า 19.7% ของเด็กผู้หญิง และ 7.9% ของเด็กผู้ชาย เป็นเหยื่อของการทารุณทางเพศ โดยพื้นที่ที่มีอัตราข่มขืนเด็กเกิดขึ้นมากที่สุด คือทวีปแอฟริกา คิดเป็น 34.4% ของทั่วโลก ซึ่งผู้ก่อเหตุข่มขืนเด็กส่วนใหญ่นั้น เป็นคนรู้จักหรือคนในครอบครัวของเหยื่อเอง จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ปกครองต้องหมั่นสำรวจพฤติกรรมของเด็กอยู่เรื่อยๆ เพราะเด็กอาจมีพฤติกรรมที่แปลกหลังถูกข่มขืน เช่นซึมเศร้า เงียบขรึม หรือมีอาการหวาดกลัวผิดปกติ
อย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เรื่องใกล้ตัวนิดเดียวนะครับ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามสีสันกันครับ